สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมีอะไรมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ปูค่ะ
Okay.
ปูตัวเป็นๆเลยค่ะ อันนี้นะคะจากพี่ลักซี่ฝากมาค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองแย่ดูค่ะ มันจะเป็นเป็นจริงๆไหมคะ มันจะเดินได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันยังไม่ตายเลยนะคะ
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะพี่ลักซี่นะ
ว้าว ปูเนื้อ
ขอบคุณพี่ลักซี่คนสวยนะครับ
ปูเป็นนะคะเนี่ยยังไม่ตายเลยค่ะ กระโดกกระเดกได้เลยค่ะเนี่ย
มากับรถ
ป้ามันจะหน้ามันเยอะนะคะ
ช่วงเย็นไปเลยเนี่ยเห็นไหม
จากพี่ลักซี่แก๊งซีซี่ฝากมาให้นะคะ ส่งตรงจากระนองค่ะ ขอบคุณพี่ลักซี่มากๆนะคะ และขอบคุณพี่ๆแก๊งซีซี่ทุกคนค่ะที่ฝากปูมาให้ค่ะ
โอ้
อุ้ยปู จะมานึ่งปูนะคะวันนี้ แล้วก็นึ่งเก็บไว้ แล้วก็พรุ่งนี้จะผัดข้าวต่อ โอ้โอ้โอ้ ปูตัวเป็นๆ
เอาเร็วพี่คนนี้ด้วย
ต่อ เก็บไว้ เอาที่แข็งแรงแข็งแรงเก็บไว้ก่อน ไม่แข็งแรงละ เอาที่แข็งแรงก่อนใช่ไหมพ่อ
นี่แข็งแรงไงนะ
ตัวใหญ่
เฮ้ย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 
อุ้ยมันสู้นะเว้ย
นี่น้ำปู
อันนี้เราจะนึ่งหมด มันเต็ม ซึ้งแล้วนะคะเนี่ย
ว้าว น้ำปูของ พี่ลักซี่ครับ จัดไป
ไป เราไปนึ่งกันเพราะวันนี้เราใส่กระทะไฟฟ้า ปลั๊กไฟเราอยู่ข้างใน เราต้องไปนึ่งข้างใน
ไป
ชีวิตห้องเช่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานึ่งปูนะคะ นึ่งปูกับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ แบ่งไว้ เอาตัวไว้ทำข้าวผัดด้วยค่ะ ขอให้พี่ลักซี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแฟนเร็วๆนะคะ รีบให้พี่ชายมาสู่ขอพี่ลักซี่เร็วๆค่ะ